Nake and the City, Nake and the City.
อ่ะชกแขนมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนมึงช่วยบอกด้วยว่าเรื่องนี้จะสิ้นสุดตอนไหน เราออกกำลังกายเราสุขภาพแข็งแรงแล้ว ถือว่าเราฉลองล่วงหน้าเลยไหม
อ่าฉลองไปเลย
เป็นการเอาเคล็ดเราฉลองล่วงหน้าครับผม ผมในฐานะตัวแทนของ Nake and the City ขอให้ซิงเกิล Hide and Seek หนึ่งล้านดาวน์โหลด ท่านสุภาพสตรีสุภาพบุรุษครับ ทุกอย่างพร้อมแล้ว Ladies and gentlemen, please welcome Tattoo Colour.
ก่อร้างก่อนนี้ฉันอยู่ลำพังเมื่อนานเกินใจทนไหว รอเรือสักลำมาพาฉันแล่นออกไป แต่จะมีใครหรือเปล่าที่เห็นว่ายังมีเงาน่าสงสัยก่อร้างยังมีคนอยู่ยังหายใจ และยังมีฉันอยู่ตรงนี้ว่า บนเกาะที่น่าเบื่อก็หวังว่าจะมีเรือสักลำไหมที่รู้นะพาฉันออกไปให้ได้ ก็ยังจะเฝ้ารอต่อไป
เที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอแต่ละละลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเธอไม่ฉันร่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเอาแต่ละละลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าฉันคงกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้ที่ออกมาคอยเธอแต่ละละลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเธอไม่ฉันร่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเอาแต่ละละลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าฉันคงกลับบ้านนอนด้วยมือเปล่า
โอเคครับทุกคน เพลงใหม่เพลงแรกจากซิงเกิล ซิงเกิลแรกจากอัลบั้มใหม่นะครับ ชื่อเพลงว่าคืนนี้สบาย ผมร้องว่างั้นไปด้วยกันไหมทุกคนร้องตามว่างั้นไปด้วยกันไหมโอเคเปล่า โอเคเปล่าโอเคขอเสียงหน่อยสิ เตรียมตัวนะ
เอา one two
อ่ะงั้นไปด้วยกันไหมมา
ไปด้วยกันไหม
ดังงั้นไปด้วยกันไหมเย้
ไปด้วยกันไหม
ดังดังงั้นไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันไหม
อ้าวงั้นไปด้วยกันไหมขอดูมือหน่อย one two three go.
ดึกดึกดื่นดื่นทำไมมายืนอยู่คนเดียวไม่รู้หรือว่ามันเปลี่ยวและน่ากลัว ดึกดึกดื่นดื่นทำไมมายืนอยู่ลำพังตรงนี้ที่แสงของไฟสลัว ฉันได้ยินข่าวว่าจะมีคนร้ายท่าทางดูดีผ่านไปมาเมื่อยามราตรีเธอระวังเอาไว้ที่ได้ยินมาว่าจะออกมามองหาคนเดียวได้อยู่คนเดียวนั้นอันตรายเธอจะทำอย่างไร งั้นไปด้วยกันไหมอ้าวให้ฉันมารับไปส่งงั้นไปด้วยกันไหมอ่ะเพราะค่ำคืนอันตรายงั้นไปด้วยกันนะฉันจะพาผ่านความเหงาความเดียวดายให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร
ทั้งหมดทราบผู้ฟังข่าวเมื่อเช้านี้เองเอา
เขาบอกเป็นโจรร้ายจะรวมกลุ่มของลาดตระเวน ระวังตัวมันน่ากลัวนะสาวสวยจะใส่เดรสตัวเล็กหุ่นเซ็กระวังจะเคล็ดนะสาวหมวยจ้า
อาจจะสาวออฟฟิศหรือนักศึกษามาเป็นคณะอ่ะ
อ่ะ อ่ะพวกพี่มากันทั้งวงมาส่งให้ครบทุกคนกันได้สบายเลยนะ
มันใส่พวกคนด้วยเข้าไปใกล้ตบปากไว้สักสีจะคืนนี้พี่มีรางวัลให้
ก็โปรดระวังอย่าให้มันหลอกง่ายสัญญาว่ากลับด้วยกันนะรับรองว่ามีแต่ได้กับได้นะจ๊ะ ฉันได้ยินข่าวว่าจะมีคนร้ายท่าทางเกเรอาจจะเมาแล้วเดินโซเซเธอระวังเอาไว้ที่ได้ยินมาว่าจะออกมาคุยท่าทางโวยวายอยู่คนเดียวนั้นอันตรายเธอจะทำอย่างไร งั้นไปด้วยกันไหมอ้าวให้ฉันมารับไปส่งงั้นไปด้วยกันไหมอ้าวเพราะค่ำคืนอันตรายงั้นไปด้วยกันนะ ฉันจะพาผ่านความเหงาความเดียวดายให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไรด้วยกันไหม ให้ฉันมารับไปส่ง
ไปด้วยกันไหม
เพราะค่ำคืนอันตราย
ไปด้วยกันนะ
ฉันรับรองว่าคืนนี้จะสบายให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร เย้
เย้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  Tattoo Colour โอ้โหเอาละ เมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นออเดิร์ฟเท่านั้น
ครับผม
ถึงเวลาที่โลกรอคอยแล้วครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุด ที่ยังไม่เคยแสดงสดที่ไหนมาก่อน ขอบคุณ Tattoo Colour ที่เลือกเรานะครับ ท่านสุภาพสตรีสุภาพบุรุษนะครับ นี่คือ World Premiere Hide and Seek
เด็กๆมีเกมหนึ่งเกมที่ทุกคนไม่ว่าใคร เราต่างมีความสุขใจ ได้ซ่อนหากันไปกันมา เราปิดตายืนนับถอยหลังจนครบค่อยลืมตาขึ้นมา แต่ก็มีมุมลับที่แอบซ่อนไว้ให้เราตามหา ไปหลบอยู่ตรงที่ใดใจฉันนั้นอยากจะรู้ อยากจะรู้ จนวันที่เราเติบโต มันไม่ได้ต่างกันไป ที่อยากจะเจออะไร ต้องสอหาให้ได้มันมา มีสิ่งเดียวที่ฉันนั้นอยากจะพบทุกช่วงเวลา ก็คือความรักแท้ที่แอบซ่อนไว้ให้เราตามหา ไปหลบอยู่ตรงที่ใด ใจฉันนั้นอยากจะรู้ เฝ้าตามหา นานนานเท่าไร ผ่านมานานและไกลแสนไกลหายังไม่เคยได้เจอเฝ้าตามหา แสนนานเท่าไร คำว่ารักข้างในหัวใจหายไปไม่เคยได้เจอ ไปหลบอยู่ตรงที่ใด ใจฉันนั้นอยากจะรู้ อยากจะรู้ อยากจะ เราปิดตายืนนับถอยหลังจนครบคือลืมตาขึ้นมา เพื่อจะเจอรักแท้ที่แอบซ่อนไว้ที่ใดกันนะ เฝ้าตามหา นานนานเท่าไร ผ่านมานานและไกลแสนไกลหายังไม่เคยได้เจอเฝ้าตามหา แสนนานเท่าไร คำว่ารักข้างในหัวใจหายไปไม่เคยได้เจอ ไม่เคยเจอ อยากจะรู้ ไปหลบอยู่ตรงที่ใด ใจฉันนั้นอยากจะรู้
จงอย่าเบื่อหน่ายที่จะทำสิ่งละอันพันละน้อยให้กับผู้อื่น เพราะบางครั้งสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้อาจจะทำให้ผู้รับหัวใจพองโต เช่นเดียวกับสิ่งที่เรามอบให้กับ Tattoo Colour ในวันนี้ อาจเป็นเพียงความหวังดีและความห่วงใย แต่อย่างน้อยก็สามารถเรียกรอยยิ้มจากพวกเขาได้ เพื่อเป็นการตอบแทนให้กับบทเพลงดีๆ ที่พวกเขามอบให้กับพวกเรามากว่า สิบ ปี สวัสดีครับ
อยากจะรู้
Nake and the City, Nake and the City. Nake and the City, Nake and the City. Nake and the City. Nake and the City, Nake and the City. Nake and the City.